นี่ตำลึงเดี๋ยววันนี้พี่จะออกไปเกี่ยวข้าวที่นากับพี่พันธุ์นะตำลึงก็อยู่บ้านไปวันนี้เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเขาจะมาส่งวัสดุเดี๋ยวจะไม่มีคนรับ
โห เซ็งเลยวันนี้ว่าจะเอาเปลไปผูกนอนเล่นใต้ต้นไม้สักหน่อย
เอาหน้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเดี๋ยววันนี้อยู่รับของพี่ก่อนนะ
จ้าจ้าเดี๋ยววันนี้ตำลึงอยู่รับของให้ก็แล้วกันแต่พรุ่งนี้ตำลึงต้องไม่ไปนะ
แม่รู้สึกว่าจะขยันจังเลยนะถ้าไปแล้วลงไปเกี่ยวข้าวช่วยจะไม่ว่าอะไรเลยไปก็ไปนอนเล่นใต้ต้นไม้เหมือนเดิมอยู่บ้านนี่แหละดีแล้ว โห วันนี้อากาศมันร้อนจริงๆเลยนี่ก็เที่ยงแล้วไปไปแววไปหาอะไรมากินกัน
เออพี่พันธุ์ว่าแต่เมื่อเช้านี่พี่พันธุ์ได้เก็บห่อหมกปลาช่อนไว้ให้ตำลึงกินบ้างไหม
อ้าวพี่ก็คิดว่าแววเป็นคนแยกกับข้าวไว้ให้น้องตำลึงเรียบร้อยแล้วพี่ก็เอามาหมดเลย
แล้วแบบนี้ตำลึงจะกินอะไรล่ะทีนี้ตอนกลางวันงั้นเอาอย่างนี้พี่พันธุ์เอาหมกปลาช่อนกลับไปให้ตำลึงที่บ้านนะเดี๋ยวหนูก็จะรอกินข้าวพร้อมพี่พันธุ์นั่นแหละเดี๋ยวพี่พันธุ์รีบไปเลย
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวพี่พันธุ์รีบไปรีบกลับนะครับ
ขอบคุณมากนะจ๊ะพี่เบิ้มที่วันนี้เอาวัสดุมาส่งให้ตำลึงตำลึงก็เพิ่งจะรู้นะเนี่ยว่าพี่เบิ้มทำงานส่งวัสดุ
พี่ทำนามาได้ปีกว่าๆแล้วครับน้องตำลินไม่เจอตั้งนานเดี๋ยวนี้โตเป็นสาวแล้วแถมสวยเสียด้วยว่าแต่น้องตำลินอยู่บ้านคนเดียวเหรอครับแล้วพี่แววไปไหน
วันนี้พี่แววกับพี่พันธุ์เขาไปเกี่ยวข้าวกันที่นาจ้ะปกติตำลึงก็ไปด้วยนั่นแหละแต่วันนี้ตำลึงต้องอยู่รอรับพัสดุแทนพี่แววตำลึงก็เลยไม่ได้ไปจ้ะว่าแต่พี่เบิ้มไม่ไปส่งของต่อเลยจ้ะ
เดี๋ยวพี่บ้องขอนั่งพักแป๊บหนึ่งนะครับน้องตำลินเดี๋ยวพี่บ้องก็ไปทำงานต่อแล้วเออว่าแต่น้องตำลินนี่แฟนหรือยังครับ
ถามทำไมเหรอจ๊ะพี่เบิ้มหรือว่าจะจีบตำลึงตำลึงยังไม่มีแฟนจ้ะ
จริงเหรอครับน้องตำลินที่น้องตำลินยังไม่มีแฟนเออถ้างั้นพี่บ้องขอจีบน้องตำลินได้ไหม
ก็แล้วแต่พี่เบิ้มสิจ๊ะก็ขึ้นอยู่กับว่าพี่เบิ้มจะจีบตำลึงติดหรือเปล่าอ้าวพี่พันธุ์กลับบ้านมาทำไมเหรอจ๊ะ
แม่ เดี๋ยวนี้มีหนุ่มมาหาถึงบ้านเลยนะครับน้องตำลึงถ้าพี่ไม่มาวันนี้พี่ก็คงจะไม่เห็น
พี่เขามาส่งวัสดุจากพี่พันธุ์หนูไม่ได้นัดเข้ามาสักหน่อย
เออน้องตำลินครับเดี๋ยวพี่บ้องต้องไปทำงานแล้วนะครับเดี๋ยววันหลังพี่จะเข้ามาหาใหม่นะวันนี้ดูท่าไม่ดีแล้ว
ได้จ้ะพี่เบิ้มไปทำงานเถอะวันหลังก็ค่อยเข้ามาเล่นกับตำลึงใหม่นะ
แม่ ไปไว้จริงๆนะไอ้หน้าปลาดุกคิดจะมาจีบน้องตำลึงของข้าได้ยังไงวะหล่อก็ไม่หล่อสู้วิพันธ์ก็ไม่ได้เลยเดี๋ยวน้องตำลึงไปคุยกับมันได้ยังไง
จ้าจ้าพ่อคนหล่อแล้วตกลงพี่พันธุ์กลับบ้านมาทำไมเหรอจ๊ะยังไม่บอกตำลึงเลย
ที่พี่กลับมาก็เพราะว่าพี่เอากับข้าวมาให้น้องตำลึงนี่แหละเมื่อเช้าแววห่อกับข้าวไปที่นาหมดเลย
แล้วกับข้าวอะไรเหรอจ๊ะพี่พันธุ์
ห่อหมกปลาช่อนไงมีไข่ด้วยนะ
โหจริงเหรอจ๊ะพี่พันธุ์มีไข่ด้วยเหรอจ๊ะ
ไปไปเดี๋ยวพี่พันธุ์พาเขาไปกินในบ้าน
ไหนละจ๊ะขอหมกปลาช่อนของพี่พันธุ์แล้วพาตำลึงขึ้นมาบนบ้านทำไมล่ะจ๊ะ
นี่ไงครับห่อหมกปลาช่อนของพี่พันธุ์มีไข่ด้วยนะครับ
โหห่อหมกใหญ่จังอ๋อพี่พันธุ์
เอ๊ะพี่พันธุ์ทำอะไรอยู่นะ ป่านนี้ยังไม่กลับมาอีก